สั่งปุ๊บได้ปั๊บ ข้าวผัดคัพ ข้าวผัดแบบแก้ว ถือกินง่ายไม่เลอะมือ อิ่มอร่อยได้ในแก้วเดียว ทั้งยังใส่เครื่องแน่นๆแบบไม่หวง ข้าวผัดคัพที่แม่จะมาแจกสูตรเคาะต้นทุนนี้ สามารถขายตามตลาดนัดได้ง่าย ได้กำไรเกินครึ่ง ต้นทุนแก้วละ 16 บาทเท่านั้น จะมีวิธีทำอย่างไรไปดูกันค่ะ แม่เริ่มจากใส่ข้าวสวย ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอม ผงปรุงรสไก่ พริกไทยป่น และน้ำตาลทราย คลุกเคล้าให้เข้ากัน วิธีนี้จะทำให้ส่วนผสมเครื่องปรุงทั่วข้าว และยังเหมาะกับการทำข้าวผัดจำนวนที่เยอะ ใส่น้ำมันพืชพอร้อน ใส่ไส้กรอกลงทอดพอเหลืองแล้วตักขึ้น ใส่กุนเชียงลงทอดพอสุกตักขึ้น ใส่กระเทียมลงผัดพอหอม ใส่ไข่ไก่ลงผัดพอสุก ใส่ข้าวสวยลงผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ต้นหอมผัดพอเข้ากัน ปิดไฟแล้วยกออก ตักข้าวผัด 180 กรัม ใส่ถ้วยแก้ว ตามด้วยไส้กรอก กุนเชียง และแตงกวา มาเคาะต้นทุนกันค่ะ ข้าวผัดคัพสูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด 19 แก้ว ต้นทุนแก้วละ 16 บาท ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่แก้วละ 39 บาทก็ได้ ปรับราคาตามค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้ได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม และคอมเมนต์กันไว้ได้เลย